ทารกวัยสองเดือนหนังศีรษะเป็นสะเก็ดเป็นขุยๆลักษณะเหนียวเหนียวคุณแม่จะดูแลและแก้ไขอย่างไรดี วันนี้นะคะมีคุณแม่ท้องแรกนะคะ หลังคลอดคนแรกเลย ถามกันเข้ามานะคะ ว่าคลอดลูกชายอายุได้ประมาณสองเดือน หนังศีรษะนะคะ มีลักษณะเป็นขุยๆเป็นสะเก็ดเป็นเหนียวเหนียวนะ เป็นหย่อมๆเนี่ยนะคะ ซึ่งมีลักษณะดังภาพ ซึ่งคุณแม่ก็ส่งภาพมาให้โค้ชดูด้วย นะคะ นี่คือลักษณะของหนังศีรษะลูกนะวัยสองเดือน มีลักษณะเป็นแบบนี้นะ คุณแม่รู้สึกว่ากังวลมากๆเลยนะ จะทำอย่างไรไอ้ที่เป็นสะเก็ดขุยๆสีดำๆเป็นหย่อมๆเนี่ยค่ะ ถึงจะหายดีนะคะ ถ้าเจอกับลูกของเรานะคะ ก็คงเครียดเช่นกัน ซึ่งเรามารู้สาเหตุกันก่อนนะคะ ว่าลักษณะที่เป็นแบบนี้เกิดจากอะไร แล้วก็จะพบได้บ่อยมากๆเลยในเด็กอายุช่วงประมาณสัก หนึ่งถึงสาม เดือน สาเหตุที่หนังศีรษะของลูกในวัยแรกเกิดเป็นอย่างนี้ ก็เกิดจากการที่ผื่นไขมันนะคะ เกิดขึ้นบริเวณหนังศีรษะ จะพบได้บริเวณหนังศีรษะบริเวณหน้าผาก อ่า ระหว่างคิ้วหลังหูนะ หรือมีตามหน้าบ้างเล็กน้อยนะ จะเป็นสะเก็ดเป็นขุยขุยสีเหลืองๆนะคะ เหนียวเหนียวข้นๆ อ่า อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติเลยที่เกิดขึ้นกับเด็กในช่วงวัยถึง อ่า หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเกิดนั่นเองค่ะ สาเหตุล่ะคะ เกิดจากอะไรบ้าง ก็หนึ่งเกิดจากฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ของคุณแม่นะคะ ส่งผลต่อทารกในครรภ์ แล้วเมื่อลูกเกิดมาแรกคลอดก็จะพบสิ่งนี้ได้ สิ่งที่สองนะคะ ก็คือเกิดจากความร้อนของสภาพอากาศนะคะ สังเกตเลยใช่ไหมคะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลย สะเก็ดบนหนังศีรษะก็จะเยอะขึ้นมากขึ้น เพราะว่าต่อมไขมันบริเวณหนังศีรษะของลูกเนี่ยทำงานมากขึ้นนั่นเองค่ะสาเหตุที่สามนะคะ ก็คือเกิดจากการติดเชื้อรานะคะ บางชนิด อ่า บนหนังศีรษะลูก ซึ่งเราไม่รู้หรอกนะคะ ต้องพบคุณหมอ คุณหมอจะเป็นคนวินิจฉัยคนรักษาให้นั่นเองค่ะ สาเหตุที่สี่นะคะ ก็คืออาจจะเกิดจากการที่คุณแม่สระผมให้ลูกบ่อยจนเกินไป ส่งผลทำให้ต่อมไขมันแห้ง แล้วก็อุดตันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และสาเหตุที่ห้านะคะ ก็คือ ลูกของเราอาจจะแพ้ผลิตภัณฑ์หรือว่าน้ำยาสระผมบางชนิดบางยี่ห้อไหมนะ ใช้บ่อยเกินไปใช้มากเกินไปหรือว่าลูกแพ้ก็ส่งผลทำให้หนังศีรษะของลูกมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ คราวนี้สิ่งที่คุณแม่ต้องดูแลแก้ไขนะคะ เมื่อลูกของเราในวัยช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเกิด มีหนังศีรษะเป็นแบบนี้นะคะ ข้อแรกเลยคือคุณแม่ห้ามเด็ดขาด ห้ามแคะแกะเกานะ เพราะอาจจะให้เกิดเป็นแผลเกิดการอักเสบบริเวณหนังศีรษะได้ข้อที่สองนะคะ ก็คือแนะนำคุณแม่ว่าอาจจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ หรือ baby oil ชโลมให้ทั่วหนังศีรษะ อาจจะทิ้งไว้ตลอดวันก็ได้นะคะ แต่ถ้าทิ้งไว้ตลอดวันเนี่ย อาจจะทำให้เหนียวเหนอะหนะ อ่า ไม่สุขสบายศีรษะของลูกเรานะคะ หรืออาจจะแค่ชโลมทิ้งไว้สัก สิบ ห้าถึงสามสิบ นาที แล้วถึงพาลูกไปสระผมก็จะได้เช่นกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สระผมหรือยาสระผมเนี่ยที่อ่อนโยนต่อผิวหรือต่อหนังศีรษะของลูกนะคะ ไม่เสี่ยงต่อการแพ้ เพราะถ้าแพ้ยิ่งเป็นมากขึ้นนั่นเองค่ะ ควรเลือกยี่ห้อที่เหมาะกับสภาพผิวบริเวณหนังศีรษะของลูกเรา ข้อที่สี่นะคะ ก็คือสระผมเสร็จแล้วคุณแม่ใช้หวีนะคะ หวีห่างๆก็ได้ไม่ต้องหวีถี่จนเกินไปนะคะ ค่อยๆหวีบริเวณ หนังศีรษะลูกที่มีสะเก็ดออกเบาๆนะคะ ค่อยๆหวี เพราะว่าถ้าเราชโลม baby oil หรือว่าหนัง น้ำมันมะกอกไว้เนี่ย จะทำให้หวีออกเนี่ยค่ะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะค่อยๆหลุดหายไปเรื่อยๆ เมื่อลูกของคุณแม่โตขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าทำแล้วดีขึ้นหายไป แต่จะต้องใช้เวลานะคะคุณแม่ ถ้าทำแล้วไม่ดีขึ้นไม่หายไป อันนี้ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอ เพราะว่าอาจจะติดเชื้อราบนหนังศีรษะลูกก็ได้ค่ะ